สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ก็จะมาเอาอันหวยพญาบึ้งค่ะ เอาลงไปนี่ สองสุดค่ะ สุดละ10ใบ ทีนี้นะอันเอามาเอาแต่ตอนเที่ยงบ่ค่ะ ตอนเที่ยงเลยค่ะ ตรงๆค่ะ เที่ยงเป๊ะๆเลย คิดว่าอันตั้งแต่เที่ยง เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ4 โมงแล้วค่ะ 4 โมงมาเอา ทีนี้นะ ได้ขึ้นมาตัวนี้แล้วค่ะ ใบแรกนี่อันได้เลข1ค่ะ ใบสองได้เลข3ใบสามได้เลข4ค่ะ แต่อันทางล่างเนี่ย นี่คืออันนี้ต่างหากนะคะ สิเอาไปกองไว้นำกันค่ะ อันนี้สองใบนี้กองไว้นำกันข้างล่าง สองใบนี้กองไว้อันใกล้ๆอันปากถ้ำค่ะ สามใบนี้ สามใบเนี่ยกองไว้ปากถ้ำ สองใบนี้กองไว้ทางถัดออกมาอีก ทีนี้ใบนี้เราจักมาแต่ไสค่ะ เน้นอีกได้ใบนี้ ใบนี้เราจักมาแต่ไสเดี๋ยวเห็นอยู่นะคะนี่ใบนี้ จักมาแต่ทางไหนใบนี้หักสามคือกัน หรือว่าเน้นสามบ่ ถ้าจะเอาแบบที่ว่าอันซื้อเป็นเนาะซื้อควายกันเนาะ 40 30 10 4 45 35 15เพิ่นว่าถ้าแม่นเพิ่นซื้อเป็นเพิ่นว่านะ 40 45นี่ก็ 40 30 10 30 10 15เอาในบริเวณนี้แหละค่ะ ถ้าแม่นว่าซื้อเป็นนะ อันนี้คือได้ขึ้นมานะคะ เอาลงไปนะตั้งสามสุดพุ่นนะ โอ้ยตั้งสองสุดนะคะ สุดละ10ใบค่ะ เว้ากันตามหน้าตามหลังเนาะ เอาลงไปน่ะ 0ถึง9หนึ่งชุด แล้วก็0ถึง9อีกหนึ่งชุด อันนี้คือเอาขึ้นมาให้เบิ่งแล้วค่ะนี่ ได้แค่นี้แหละค่ะนี่ ได้แค่อันห้าใบแหละขึ้นมาหัน ได้เลขบนสามตัวเนี่ย ก็ได้เลขล่างนี่ 05เนี่ยค่ะ อันเบิ่งต่อกันเนาะค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่สองค่ะ คลิปแรกหันจะเป็นตอนที่มาเอาทีแรกเลยค่ะ คลิปที่สองค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่สามค่ะ เบิ่งให้ช่วยกันนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้คือเอาตอนกลางเว็นค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าอันขึ้น15ค่ำวันอังคารนะ ทีนี้เพิ่นว่ามันจะเข็ดเพิ่นว่า มันจะแฮงหั้นนะ 15ค่ำวันอังคาร ก็เลยมาเอาตอนกลางเว็นค่ะ เอาตอนเที่ยงเปรี้ยงๆเลยค่ะนี่ ตอนเที่ยงนะคะ ได้มานี่ค่ะนี่ แต่งขันห้าแล้วก็จุดธูปแล้วก็จุดเทียน เทียนเขาบ่ดับเลยค่ะ ตอนที่มาเอานะ เทียนนี่ลมพัดอยู่ก็บ่ดับเลย เพราะ โอ้ สงสัยเพิ่นถึกใจเนาะว่าเทียนบ่ดับเลย เทียนวืบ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 เลย จนเบิดเลย ทีนี้ก็ได้ตัวนี้แล้วค่ะ เลข 1นี่อยู่ทางใต้ เลข 3กับเลข 4เลยงอยงอยอยู่ทางเทิงบัดนี้ สองตัวนี่อยู่นำกัน อันนี้ค่ะ บัดนี้ใบตัวเลข 3เนาะ จักมาแต่ไสนี่ มาอยู่ทางนอกนี่ มาทางพี้แหละ จักเพิ่นขนมาบ่ หรือว่าบ่ขนลงไปเบิดบ่ หรือว่าจั่งใด ตอนที่เอาลงหั่นก็เอาลงเบิดอยู่ค่ะ ตอนที่เอาลงเนาะ เอาลงเบิดเลยได้ ก็บ่ได้เบิ่ง หามาเบิ่งนะไม่เห็น นี่เป็นเน้น 3บ่หรือไว้ใด มี 431 กับ 05 ซื้อนำนี้แหละค่ะนี่ 40 30 10 45 35 15 นี่แหละค่ะ อยู่ในนี้แหละค่ะ นี่ มีจักตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว ห้าตัวกลับไปก็เป็น 10 ตัวเนาะ กลับบนล่าง กลับตัว กลับบนกลับล่างอีก อยู่ในนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางค่ะ ให้แต่เฮาเบิ่ง ให้แต่เฮาพิจารณาเอาค่ะว่าแบบใดนะ เพราะว่าพญาบึ้งเพิ่นก็เอาให้ขึ้นมาส่ำนี้แล้วค่ะ เอาขึ้นมาให้เบิ่งส่ำนี้แล้วค่ะ อันนี้ก็คลิปที่ 3 นะคะ เบิ่งต่อเนื่องกันค่ะว่าเพื่อเห็นหลักการแบบใดนะ ตอนที่เอาทีแรกนะคะ กับที่เอามาวางไว้นี่ค่ะ อันนี้คือวันที่ 29 ขึ้น 15 ค่ำวันอังคาร ไม่ว่าเคล็ดว่าตรงหลายเนาะ ขอให้ตรง ให้เคล็ดเด้อ ให้ขลังเด้อ ให้ออกตัวที่เอาขึ้นมาให้นี่เด้อ ได้มีโชคมีชัยกะสิได้ซอยเหลือผู้อื่นนำ มันก็สิได้ทำบุญนำ สิได้มีเงินทำบุญทำทานอยู่มื้อฉลองปีใหม่ แล้วก็โอกาสต่อไปก็สิได้ซอยเหลือคนนำหั้นนะ เพื่อว่าขอแนวทางจากพญาบึ้งนี่แหละ ขอให้โชคดีมีชัย ขอให้มีโชคทุกคนนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ทุกคน FC แฟนคลับทุกคนนะคะ นอนหลับฝันดี นอนตื่น นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือไปได้แก้วมณีโชติ โชคได้ โชคร้ายอย่ามาพาน มารร้ายอย่ามาเบียด ขอให้โชคดีได้จับเงินล้าน ในวันที่ 30 ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ โชคดีมีชัยทุกคนค่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนก็มีสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้จ่าย มีเงินดูแลครอบครัว ให้ทุกคนอยู่ดีมีชัยตลอดไปทั้งครอบครัวลูกหลานเหลนหลอด ทุกคนก็ให้มีความสุข อยู่นำกันอย่างมีความสุขค่ะ เพราะว่าคนเฮาเกิดมากะอายุบ่ถึง100แล้วค่ะ แต่ทีนี้กะเวลาเฮาอยู่นำกันกะให้มีความสุขทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ อยู่ดีสบายทุกผู้ทุกคนนะคะ โชคดีจงเป็นของท่านทุกคนค่ะ อยู่ดีมีชัยค่ะ ไปทางหน้าก็ให้ค้ำให้คูณ อยู่ทางหลังก็ให้ค้ำให้คูณ เพิ่นว่าค้ำหน้าคูณหลัง เพิ่นว่า ไปทางหน้าก็ให้เจริญรุ่งเรือง อยู่ทางหลังก็มั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง โชคดีมีชัย ทั้งไปทั้งมา ไปอยู่ที่แห่งหนใดก็ขอให้มีความสุข สุขนี้คือสุขที่ใจนะคะ ความสุขอยู่ที่ใจ เราก็มีความสุข พร้อมสุขภาพด้วยค่ะ ถ้าสุขภาพดี สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ก็ทำเอา สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ พรใดที่ประเสริฐ สิ่งใดที่ล้ำเลิศ จงเกิดแก่ท่านและครอบครัว ขอให้ท่านโชคดีปีใหม่นี้นะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงด้วยนะคะ ขอให้สิ่งต่างๆที่ทุกคนปรารถนาจงเป็นของท่านด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้เป็นแรงผลักดันเพื่อในการทำความดี และก็ช่วยเหลือคนอื่น และก็ดูแลครอบครัวให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคนทั่วหน้ากันนะคะ ขอโชคดีมีชัยค่ะ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ โชคดีนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงด้วยค่ะ ขอเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะ ขอให้รวยๆปังๆค่ะ ทุกคนค่ะ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ ขอบพระคุณจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า